ท่านต่อไปนะคะนายมนชัยคงประทีปจากเทศบาลตำบลกุจิกค่ะ มาในเพลงคนเผาถ่านของออสโปรเอ็กซ์ค่ะ
อันนี้ต้องจับตาดูดีเพราะว่าท่านนายกน้องท่านนั่งดูอยู่นะ
อ๋อค่ะ
คนเผาถ่านนะครับ
มาร่วมสนุกกันได้นะครับ เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าเสียดาวเขาไปแบกปืน พักผ่อน ถึงตอนกลางวันร้องเพลงได้รันตามกับเสียงปืนพอตกเย็นย่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่74จำได้ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำตัวร่างกายมือไม้ รำได้อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านะบอกเราให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา ถ่าน เรียนส่งกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบก่อนเขาเข้าป่าเสียดาวเขาไปแบกปืน พักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงได้รันตามกับเสียงปืนพอตกเย็นและย่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกปืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่74จำได้ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำตัวร่างกายมือไม้ รำได้อดทนมานะมาเป็นเวลาช้านะบอกเราให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา ถ่าน ขอบคุณคร
ขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องท่านนี้ครับ จากเทศบาลตำบลกุดจิกนะครับและทีมแดนเซอร์ นะครับรับรางวัลน้ำใจนะครับคนเผาถ่านนะครับเผาถ่านแต่มีแดนเซอร์อย่างงามอยู่ข้างหลังนะครับโอ้นะครับน่าอิจฉาแท้ๆนะครับท่านนายกน้องก็มาให้กำลังใจนะครับโอ้ครับนายกน้องลุกขึ้นแล้วนะฮะบอกนะ ท่านจะมอบรางวัลนะฮะ บอกว่าทีมแดนเซอร์นั้นนะครับสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับสร้างสีสันนะครับ
ค่ะ
ครับมาถึง
กำนัน ผู้ใหญ่บ้านเตรียมตัวนะคะท่านผู้ใหญ่รอบนี้คนสุดท้ายแล้ว
ครับ คนสุดท้ายของรุ่นนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ก็จะหมดคนนี้นะครับต่อจากคนนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะจบที่คุณสาธิตถีสูงเนินนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่านะคะในเพลงกลับมาทำไมของแหยมยโสธรค่ะ